จริงหรือไม่แพ็กเกจจ่ายเงินแลกตำแหน่งตำรวจนายสิบนะครับก็สืบเนื่องจากข่าวโกงข้อสอบนะครับใช้เงินตั้งแต่หลักแสนหลักครึ่งล้านแต่ล่าสุดเนี่ยทาง สื่ออย่าง PPTV เขาไปขุดมานะครับเขาบอกว่าจริงๆหนักกว่านั้นอีกนะครับก็คือสามารถใช้เงินเนี่ยนะครับไปซื้อได้เลยไม่ต้องสอบนะครับไม่ต้องโกงข้อสอบ สักข้อเลยไม่ต้องหาวิธีการเข้าไปทุจริตเอาเงินฟาดเลยแล้วก็ไปรอแต่งตัวเป็นตำรวจคุณผู้ชมครับถึงขนาดที่พ่อใหญ่เกรียงไกรไทยอ่อนจำได้เนี่ยมั้ยครับ ก็ทำงานตรวจสอบตำรวจที่ไม่ดีเนี่ยมาหลายปีแล้วนะเมื่อก่อนเขาใช้ชื่อเลยนะนักรบด่านเถื่อนนะครับ บอกว่าต้นทุนชีวิตคนเราไม่เท่ากันจริงๆ 250,000 เท่ากับ 500,000 เท่ากับ 250,000 500,000 เท่ากับอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ ถ้า1 ล้านบาทเนี่ย1 ล้านแต่งชุดรอที่ด่านได้เลย คุณผู้ชมว่ามันจริงไหมครับมันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ นะโอ้โหล้านหนึ่งเนี่ยไปรอได้เลยเหรอไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอไม่ต้องแม้กระทั่งเข้าห้องสอบหรืออย่างไรเพราะว่าแพ็กเกจที่สื่อนำเสนอออกมาเขาบอกว่า 250,000 เนี่ย ข้อเขียนต้องทำเองแต่ช่วยผ่านรอบสัมภาษณ์ให้ได้ครับ ข้อเขียนทำเองนะแต่รอบสัมภาษณ์จะทำให้ผ่านได้ 500,000 ไม่ได้คุยรายละเอียดนะว่าช่วยอะไรบ้าง นะไม่ได้ลงรายละเอียดแต่เห็นบอกว่า 500,000 เนี่ยก็คือไปสอบแล้วก็ส่งซิกอะไรกันตามที่เรานำเสนอทั้งข้อมูลจากพื้นที่ภาค 9 แล้วก็พื้นที่ภาค 5 นะครับส่วนล้านหนึ่งเนี่ยโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวถ้าใช้คำสมัยนี้ก็บอกว่าเต็มคาราเบลนะครับ1 ล้าน ไม่ต้องสอบไม่ต้องทำอะไรตัดชุดรอได้เลย ผมก็ถึงถามว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอครับไม่ต้องทำอะไรนะตัดชุดรอได้เลยไม่ต้องสอบไม่ต้องทำอะไรอีกต่างหาก เหรอคุณผู้ชมว่ามันจะหนักหนาสาหัสถึงขนาดนี้หรือเปล่าแล้วพอไปดูค่าตอบแทนของคนเป็นตำรวจนายสิบนะแต่ดูเฉพาะเงินเดือนอย่างเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่ามีสวัสดิการคนเป็นราชการก็อย่างที่ทราบนะครับมีสวัสดิการหลายต่อหลายอย่างลามไปถึงลูกเมียลามไปถึงพ่อแม่ซะด้วยซ้ำไปนะครับ อันนั้นส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเป็นอาชีพตำรวจด้วยไงมันก็มีเรื่องของโอ้โหอำนาจ พกอาวุธปืน นะครับรวมไปถึงบังคับใช้กฎหมายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันอำนาจอะอำนาจใครก็อยากมีนะครับและสุดท้ายก็คือค่าตอบแทนนะครับค่าตอบแทนสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ย 10,600นะครับประมาณนั้นแต่ถ้ามีความเชี่ยวชาญเช่นว่าอยู่ในสายพิสูจน์หลักฐานสายปราบปรามนะครับก็จะขึ้นไปได้ถึง 13,800 15,760 แบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ที่ตกใจก็คือจริงเหรอจ่ายล้านหนึ่งเนี่ยตัดชุดรอได้เลยอะไรมันจะขนาดนั้นครับคุณผู้ชมครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว Easy ยุคนคุณผู้ชมครับ ผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิต ผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพ มีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับ เรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาท เรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือด เรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง 390 บาทเท่านั้นนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับ ก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา หรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับ หรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับ ชุดละ 390 บาทนะครับ มีทั้งหมดเนี่ย 10 ซองนะครับ ผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละ อยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดัง ๆ ได้ แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะ ก็คือดูแลสุขภาพนะครับ ช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้น ใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ทั้งควบคุมน้ำหนัก ทั้งหาของมีประโยชน์ ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับ เพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเอง หรือจะไปผสมในโกโก้ น้ำส้ม น้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่ เราทำงานกันมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุด แต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาท เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้าง หากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับ ส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับ ผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟ เพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับ ตอบโจทย์ตัวเองก่อน ส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับ ต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่ารา ถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไง ก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้น แต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียง แล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง 300เท่าไหร่390 บาท 1 ชุดมี 10 ซองนะครับ หากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับ มีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับ หรือก็ inbox ก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับ ส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ 40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อย เห็ดหลินจือครับ คุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์ พาร์กินสันและบำรุงดวงตา เห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง และเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับ เห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วย ป้องกันแบคทีเรีย และก็เนื้องอก เห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง นอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็น วิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกัน และวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อม คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับ เพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับ เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับ ระบบสมองความทรงจำระบบประสาท หลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับ มันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไป รับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับ การที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับ คือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้ว มันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟ ผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วย ผมอยากมี โอ้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกัน แล้วก็ตอบโจทย์ตัวเอง แล้วก็กินเองด้วยนะครับ ของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ390 บาทเท่านั้น ขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News easyyukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ